สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะแนวทางในงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 63 นะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรหลัก10บนนะคะหลัก10บน2สูตรนะคะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่แนะนำการคำนวณหลัก10บนอีก2สูตรนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะหลัก10บนคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างอีกนะคะ สำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะเอาหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวก1บวก3บวก3นะคะ สูตรการคำนวณเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาเริ่มการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณแรกของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักหน่วยบนเลข4 4บวก9 13 13บวก7 20 20บวก1 21 21ได้ตัวเลข1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก5 4 1การคำนวณหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข1เลข4และเลข7ผลออก3ตัวบน5 4 1เพราะฉะนั้นตามการคำนวณในงวดนี้หลัก10บนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข4เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก5 4 1เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลข1 1บวก8ได้9 9บวก1ได้10 10บวก1ได้11 11ได้ตัวเลข1 1บวก3ได้4 4บวก3นะคะได้ตัวเลข7สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมา3ตัวบนออก7 7 4การคำนวณหลัก10บนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข1เลข4และเลข7ผลออก3ตัวบน7 7 4เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลัก10บนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข7เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนออก7 7 4สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยบนเลข4 4บวก6ได้10 10บวก8 18 18บวก1 19ได้ตัวเลข9 9บวก3ได้12ได้เลข2 2บวก3ได้5สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 2 7 สำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข9เลข2และเลข5ผลออก3ตัวบน2 2 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข2เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนออก2 2 7แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยบนเลข7 7บวก0ได้7 7บวก6 13 13บวก1 14ได้ตัวเลข4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมา3ตัวบนออก403สำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข4เลข7และเลข0ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้นตามการคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร3ตัวบนออก403สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยบนเลข3 3บวก9 12 12บวก4 16 16บวก1 17ได้ตัวเลข7 7บวก3ได้10ได้เลข0 0บวก3ได้3สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข7เลข0และเลข3ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นตามการคำนวณในงวดนี้นะคะหลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลข3เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก938คืองวดวันที่1มีนาคมที่ผ่านมานะคะแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16มีนาคมพ.ศ. 63นะคะสูตรคำนวณนี้ก็เป็นสูตรแรกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหลักสิบบนขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณด้วยกันนะคะหลักหน่วยบนเลข8 8บวก9 17 17บวก8 25 25บวก1 26ได้ตัวเลข6นะคะ6บวก3ได้9 9บวก3ได้12ได้ตัวเลข2สำหรับผลออกนะคะรอลุ้นกันดูการคำนวณหลักสิบบนในสูตรที่1ของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6เลข9และเลข2นะคะเลข6เลข9และเลข2นะคะสำหรับสูตรที่1นะคะตอนนี้เรามารับชมต่อนะคะสำหรับการคำนวณหลักสิบบนในสูตรที่2นะคะสำหรับสูตรที่2ของเรานะคะเอาหลักร้อยครั้งที่3 2ครั้งบวก2บวก1บวก1นะคะสำหรับการคำนวณหลักร้อยครั้งที่3 2ครั้ง5คูณ2ได้10 10บวก2 12ได้ตัวเลข2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4สำหรับผลออกนะคะ รางวัลที่ 1 ในงวดถัดมา 3 ตัวบนออก 541 การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะ เลข 2 เลข 3 และเลข 4 ผลออก 3 ตัวบน 541 เพราะฉะนั้นตามการคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลข 4 นะคะ เลข 4 ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร 3 ตัวบนออก 541 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ หลักร้อยครั้งที่ 3 2 ครั้ง2คูณ2ได้ 4 4บวก2ได้ 6 ได้ตัวเลข 6 6บวก1ได้ 7 7บวก1ได้ 8 สำหรับผลออก รางวัลที่ 1 ในงวดถัดมานะคะ 3 ตัวบนออก 774 การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะ เลข 6 เลข 7 และเลข 8 ผลออก 3 ตัวบน 774 เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้ หลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลข 7 นะคะ เลข 7 ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร 3 ตัวบนออก 774 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่ 3 2 ครั้ง 5คูณ2ได้ 10 10บวก2 12 ได้ตัวเลข 2 2บวก1ได้ 3 3บวก1ได้ 4 สำหรับผลออก รางวัลที่ 1 ในงวดถัดมานะคะ 3 ตัวบนออก 227 สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะ เลข 2 เลข 3 และเลข 4 ผลออก 3 ตัวบน 227 เพราะฉะนั้นตามการคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนนะคะ เข้าตัวเลขเด่นเลข 2 เลข 2 ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะ 3 ตัวบนออก 227 เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่ 3 2 ครั้ง9คูณ2 18 18บวก2 20 20 ได้ตัวเลข 0 0บวก1ได้ 1 1บวก1นะคะได้ 2 สำหรับผลออก รางวัลที่ 1 ในงวดถัดมานะคะ 3 ตัวบนออก 403 การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้ได้เลขเด่นนะคะ เลข 0 เลข 1 และเลข 2 ผลออก 3 ตัวบน 403 เพราะฉะนั้นตามการคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนเข้าตัวเลขเด่นเลข 0 นะคะ เลข 0 จากการคำนวณนะคะ เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร 3 ตัวบนออก 403 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่ 3 2 ครั้ง0คูณ2ได้ 0 0บวก2ได้ 2 2บวก1นะคะได้ 3 3บวก1ได้ 4 สำหรับผลออก รางวัลที่ 1 ในงวดถัดมานะคะ 3 ตัวบนออก 938 การคำนวณสูตรหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะ เลข 2 เลข 3 และเลข 4 ผลออก 3 ตัวบน 938 เพราะฉะนั้นตามการคำนวณในงวดนี้หลักสิบบนนะคะ เข้าตัวเลขเด่นเลข 3 เลข 3 ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตร 3 ตัวบนนะคะออก 938 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ คืองวดวันที่ 16 มีนาคม พศ 63 นะคะ สูตรคำนวณนี้ก็เป็นสูตรที่ 2 นะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณโดยกันต่อนะคะ หลักร้อยครั้งที่ 3 2 ครั้ง5คูณ2ได้ 10 10บวก2 12 12 ได้ตัวเลข 2 2บวก1นะคะ ได้ 3 3บวก1ได้ 4สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันดูนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในสูตรที่ 2 ของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะ เลข 2 เลข 3 และเลข 4 เลข 2 เลข 3 และเลข 4 นะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในสูตรที่ 2 นะคะ ยังไงก็สำหรับ 2 สูตรนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ รอลุ้นกันดูนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าทางเราคำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ